ติดอะไรคะ
ติดตามหมุด
ไปติดทำไมมันแกะไม่ออกเลยคะนี่
ไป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 
มันจะแกะไม่ออกอีไปติดทำไมอย่าไปติด เออมันแกะไม่ออกนั่นน่ะมันจะลอกมารูปมันจะ หลุดออกมาด้วยนั่นน่ะ
เล่น ไป มี
ของเล่นเต็มเลยออม
เล่น
เนี่ยเก็บเลยของเล่นอ่ะเก็บเลย ของเล่นใคร ของเล่นใครเล่นแล้วไม่เก็บของใคร จุงเบยร้อนจุงเบย เป็นเห็นไหมมันมันแกะออกได้ไหมครับนี่ ออมมานอนได้แล้วออม ไหนที่นอนออมอยู่ไหน
ไง
นอนยังจะนอนยัง นอนเลย นอนเลย โอ้ยยังไม่ได้เอานมใส่เลย เอานมใส่ก่อน เอานมแหม่มใส่ก่อน รอก่อนนะคะ
น้ำ
รอก่อนค่ะ
น้ำ
รอก่อนรอก่อน
น้ำ
แป๊บ
น้ำ
นมใคร
น้ำแอน
นมออมเหรอ
แอน
ออมแอมเหรอ
น้ำแอน
รอสักครู่นะคะ
ยินดี มือ เบื่อ ไหน
อย่าเพิ่งปิดดิอย่าเพิ่งปิดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ก่อนเอาใส่ก่อน ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน เอาเยอะไหม เอาเยอะไหม โอ้ยหกแล้ว ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ คนรอก็รอ คนหิวก็หิว หิวยังออมหิวยัง หิวยัง หิวแหม่มยัง เอาปิดฝา ปิดฝาเลยค่ะปิดฝาเลย หมุนหมุนหมุน หมุนทางไหน เออเออทางนั้นแหละหมุน ตรงตรง ตรงตรง เอาหมุนตรงตรง โอ้ยได้กินไหมเนาะวันนี้ เอาเอาออมจับข้างล่างจับข้างล่าง จับข้างล่างไว้จับขวดไว้จับขวดไว้ แล้วพ่อหมุนให้จับไว้จับไว้ จับไว้จับไว้สองข้างเออ เดี๋ยวจับไว้ก่อน โอเค เออหลับตา เออเก่งมาก
เสร็จแล้ว
ทิ้งขยะไป พี่ ขี้ดื้อ น้องขี้ดื้อ ดื้อไหม น้องขี้ดื้อไหมไปนอนตรงนู้นเอาหัวไปนู่นดินอนไปนู่นไปขยับไปนู่น ขยับไปหลับตา แล้วตื่นมาก็มากินข้าว บ๊ายบาย บ๊ายบายดิ บ๊ายบายบายโอ้ยมือหลุดมือหลุดโอเค หลับตาน้องออมจะนอนแล้วนะคะ หลับตาค่ะ หลับตาดิ หลอกกินนมหรือเปล่าไม่รู้นี่